ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มี ผัดกะเพราเนื้อใส่หน่อไม้ดอง อันนี้ซุปไก่ใส่น้ำซอสญี่ปุ่น
อันนี้
ไม่ใช้ช้อนเหรอจ๊ะ
ปลาร้าสับอบแห้ง ของเราเอง
ลุยเลย ลุยเลยค่ะ อ้าวขนเขินก็ไม่เอาออกด้วย
เหรอ
กินขนไปแล้ว กินตามตังกูขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามเรานะคะ กินตามตังกรูชวนมากินข้าว ตอนเช้า สายบ่ายเย็น <laughs> ชอบพูดแบบนี้เพราะอะไร เพราะเราทำมื้อนึงเนี่ย เราก็กินไม่หมด บางทีก็ไปกินมื้อกลางวันอีก อย่างเงี้ย มันไม่ได้เสียอะไรนะคะ ยุคนี้ต้องประหยัด มากินข้าวด้วยกันทุกคน ซดน้ำซุป อืม
เออ
อันนี้น้องที่ขายก๋วยจั๊บก็ให้มานะคะ อันนี้ของเราเองเราทำเมื่อเช้านี้
อืม
ขอสักน่องนะ
เอาเลย น้ำซุปร้อน
ผัดกะเพราเนื้อ หน่อไม้ดอง
ๆอร่อย
อืม ปลาร้าอร่อยมาก อืม อร่อย แซ่บๆ
อืม
เข้ากันเนาะ
ปลาร้าสับอบแห้งกินกับอะไรก็ได้
กินกับอะไรก็อร่อย
ชอบกินน่องใหญ่ที่สุด
ซื้อทีซื้อเป็นโลโลอะ แย่งกับลูกสาวคนโต
อืม
ขานั้นชอบเหมือนพ่อทุกอย่าง คนเล็กเหมือนแม่ทุกอย่าง เว้นสวย
น้ำซุป มันตักไม่สะใจเลยอ่ะ
ไม่หรอก เราต้องรู้ด้วยว่าตัวเองอะกินยังไงแล้วดูเอาช้อนมาไม่ดูเนี่ย ต้องรู้ด้วยสิแล้วตัวเองกินยังไงต้องเอาช้อนใหญ่ๆมา ทัพพีไม่ได้เดี๋ยวเอาให้
โหหลอดดูดเลย
ทัพพีไม่ก็กระบวยก็ได้ใหญ่ๆอืม ฮะ น่องหมดแล้ว ไวเกิน หันแวบเดียว น่องหายแล้ว
อืม
นี่ไม่ได้ใส่ชูรสนะ
อืม
ไม่ได้ใส่ชูรสเลย นี่ก็ไม่ได้ใส่ชูรส
เนื้อถ้าเป็นเสือร้องไห้ก็โจ๊ะ
อืม แต่ว่าเราใช้บด บ่อย ไม่สนใจ กิน อย่าไปสนใจสิ่งรอบข้างค่ะ
อืมอืมอืม
เนี่ยน้ำจิ้มอร่อยมาก
โอ้ยร้อน
ก็เพิ่งตักมา ร้อน ผัดกะเพราเห็นอย่างนี้เผ็ดนะคะ เผ็ดนะ ถ้าคนอื่นอาจจะไม่เผ็ด แต่สำหรับเราเผ็ด
ไก่น้ำซุปจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืมขาวจั๊วเลย
โอ้ตัวเหลืองสวยไอ้ลูกโทนอะ
แมวค่ะ มาจากข้างบ้านเราให้ข้าวกินก็มากันเต็มไปหมด แต่เราไม่ให้ยุ่งกับโซนเราทำขนมนะคะ มันไม่ดี อิ่มแล้วนะคะทุกคน กินตามตังกูนะคะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจคอมเมนต์เราขอบคุณนะคะ กินตามตังกรูไม่มีคนดู
ไม่มีคนดู กูก็ต้องกิน
กรูก็ต้องกินนะคะ
พระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า